สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม <laughs> โอ้ย ไม่ไหวเลยครับ วันนี้ดูครับผม เผลอแป๊บเดียวนะครับผม ธันวาเหมาร้านให้เลยนะครับผม <laughs> โอ้ <laughs> ขายดีครับวันนี้ ขายเทน้ำเทท่า เทกระบุง เทกระบวย เทตะกร้าหมดเลยนะครับผม <laughs> โอ้ แน่นอน แน่นอน เหลือกี่ตะกร้าเนี่ย สอง สี่ ห้า ครับ โอ้ สุดยอดจริง สุดยอดจริง ลูกพี่เรา <laughs> ท่านมหาเราสุดยอดจริงนะครับผม วันนี้ครับผม โอ้ย ธันวาเนาะ ไปนานก็พอว่าน้อย ไม่ถึง 2 นาทีนะครับผม โอ้ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็คงได้ตั้งร้านใหม่นะครับผม <laughs> ฝากทุกท่านนะครับผม เมตตาธันวาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ